ขอโทษที่มารบกวนเวลา โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า
ผมก็แปลกใจ มีธุระอะไรด่วนเหรอ
เรื่องที่มึงฆ่านุ่นของกู
คุณยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าคุณนุ่นคือภรรยาของคุณ
มึงรู้ดีเนี่ย
ใช่ ผมรู้ทุกอย่าง ผมไม่ได้โง่ คุณต่างหากที่โง่
กูจะฆ่ามึง
พอละ หนีก่อนดีกว่า
คุณสัมภาษณ์มาแล้ว วิ่งมาแบบเนี้ยเกิดเรื่องแน่เลยอะ
สตาร์ทรถเลย
ขึ้นรถเร็ว ดนายตามมาแล้ว เร็วสิ
บัคกะบูอินเตอร์